สวัสดีกทม สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งตึกเด้อ <laughs> ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ วันนี้พาพี่น้องมาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ นี่ นี่เป็นไง รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครครับผม นี่พามาเลาะอีกแล้วพี่น้อง รถไฟฟ้ากำลังแล่น สถานีไฟฟ้า เราวิ่งเข้ามานี่เป็นสถานีวงเวียนใหญ่สถานีกรุงธนอันนี้ก็เป็น สะพานตากสินพี่น้องนี่สะพานรถไฟฟ้าตากสิน พี่น้องว่าเด่นในกรุงเทพครับผมพามาเบิ่ง เมืองกทมของเขา
หมดเวลาพักผ่อน
ตึกราบ้านช่องเต็มไปเบิด อันนี้บนตึกราครับเขาเอิ้น ตึกสูงพุ่นน่ะพุ่นน่ะตึกมหานครเห็นบ่พี่น้องสูงสูง หลายครับคอนโดคอนโดตึก ออฟฟิศออฟฟิศโอ้ยมีความเจริญ เจริญมากประเทศไทยเรา Bangkok Bangkok เจริญจริงๆพี่น้องเอ้ย นี่พาพี่น้องมาเที่ยว พี่น้องมาเที่ยวครับแต่ว่าเสี่ยโอมาหางาน มาหาเงิน หายากยากมาเจอแต่รถติด ตูดแดงอีกแล้วรถนุ่น ถนนพระรามที่สี่ถนนสีลมข้างหน้าครับ เต็มหลายหลายในพี่น้องเอ้ย เสี่ยโอดัมซิ่งพาเลาะอีกแล้ว วันนี้พาพี่น้องมา ชมเมืองชม Bangkok หรือ Bangkok หรือกรุงเทพมหานครของเรา เมืองหลวง ของ บ้านเราครับ นี่พาเข้าเมือง ไฟแดงไฟแดง จ้าพากันแล่นไปใส่พี่น้องเอ้ยเต็มไปเบิดแล้วรถรถ แล่นสวนกันปัน บ่จอดจักเทื่อ แล้วบ่พากันอยู่บ้านอยู่ซองเทื่อรถนี่ก็ดี วิ่งตลอดเวลาเลยไม่ว่าเช้ายันเย็น ไม่ว่าเย็นยันเช้า ไม่รู้กระบะปิกอัพมอทรงมอไซค์แท็กซอกแท็กซี่เต็มไปหมดพี่น้อง ว่ายี่ห้อใดเป็นยี่ห้อใด เสี่ยโอก็เลยมานำเขาบัดนี้มาหางานในกรุงเทพมหานคร มาหาเงิน พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอก บรรยากาศถนนหนทาง บรรยากาศจราจราจรในบ้านเรา มีการไฟดงไฟแดงครับผมนี่ บี ที เอส สุรศักดิ์ สุรศักดิ์ ตึก เพียบไปหมดเลยความเจริญบ้านเราตึกเยอะมาก นะพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อยู่บ้านที่อยู่ต่างจังหวัดครับผม ต้องเข้ามาดอกเด้อมันวุ่นวาย ความวุ่นวายเยอะแยะที่มหานคร ต้องเข้ามาหรอกอย่าเสี่ยโอ๋พามาดูเอง ไม่ต้องรถติด เดี๋ยวเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ จะถ่ายให้ดูครับผมพูดนะ นี่จะตึกจะลาบันซองเต็มไปหมด คอนโดมิเนียมพูดแล้ว เรียกให้มันม่วนๆหน่อย โดมิเนียม โอ้จักสิไปทางใดหรอกครับผมก็หลงทางกันนี่ กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยอยู่ซ้ายมือนี่ เสี่ยโอ๋ก็ดั้มซิ่งก็หลงทางครับ ไปเรื่อยๆ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี มาดูตึก นี่ตึกมหานคร นี่ นี่ มหานคร ของ King Power แยกเซนต์หลุย นี่เซนต์หลุยเซนต์หลุย เนี่ย หน้าก็เป็นวิทยุ ไฟแดงอีกแล้ว เจอแต่ไฟแดงครับผม ตึกโอ้โห ลูก ตากันไปไหนมาไหน โอ้ดั้มซิ่งก็มีโอกาสเข้ามาก็เลย ทำเป็นคอนเทนต์ไปเลย ถ่ายให้ พี่น้องเบิ่งครับผมถ่ายให้พี่น้องดูถ่ายให้พี่น้องชม นานๆเสี่ยโอ๋ก็เข้ามาได้ได้เข้ามาทีครับไม่ได้เข้ามาบ่อย เบื่อรถติดนี่แหละเรื่องของเรื่องไม่อยากเข้ามา รถมันเยอะเอามาแล้วเนี่ย ไม่เยอะแต่แต่รถนะ ตึกก็เยอะอืมตึกก็เยอะ นี่ คนเมืองเขาก็อยู่กันแบบความเจริญครับผมเราอยู่บ้านนอกเราก็ขี่วัวขี่ควาย ชมดูสูดดมบรรยากาศ ที่บ้านนอกเราจะชื่นใจกว่าในกทมหน่อย แต่ก็อย่างว่าแหละครับเมืองที่ดิ้นรน งานหาเงิน ไม่ทำก็ไม่ได้ครับผม ออกมาสู้งานกัน เทศกาลก็กลับบ้านเราทีเดียว พักผ่อน หมดเทศกาลเราก็มาสู้งานกันต่อในเมืองหลวง เมืองมหานเธอนี่ เมือง จักไปใส่กันดอก ผมก็จักสิไปใส่กันเลยนี่ก็เลย ก็แล่นไปเรื่อยๆสิแหละ สุดใส่กับสุดหันล่ะ อืม สิไปใส่กันละพี่น้องเอ้ยโอ้ยสั่นสั่นแฮง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับผม ไฟแดงอีกแล้วผมยังห้อยๆข้างหน้าผม อืม สั้นแน่เลยครับ ขับตั้งถ่ายคลิป พี่น้อง เอฟ ซี มาดูเมืองกทม อืม อ๋อแชบมา ทางขวามือเขาก็น่าจะเป็น อะไรนี่ อะไรไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก เสี่ยโอ๋ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ มันบรรยากาศไปด้วยกันนะครับพี่น้องเอ้ย ติดแต่ไฟแดงน่ะอยู่นี่กันหน่อย มันจะไปหนามันลังหรอก อืม มาเรื่อยๆ พี่น้องมาชมตึก ตึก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  <laughs> นี่ นิ่งแล้วอึดเบรกเก็บอือหือเดี๋ยวพี่น้อง ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศกรุงเทพ ข้างหน้าก็เป็นตึก ตึกทิสโก้ ตึกกรุงเทพประกันภัย ข้างหน้าก่อสร้างก็มีผลป้ายทีวีอันบักเริ่มบักเริ่มเทิม ของอีหยังก็บ่รู้คือกัน ลองเบิ่งภาพบรรยากาศ ติดไฟแดงอีกแล้ว นี่เขาเรียกถนนสาทรเหนือที่เราวิ่งอยู่เนี่ย แยกตึกเยอะ ไปพี่น้องไปไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งการจราจรนำกัน อืมนี่ครับพี่น้อง ตึกทิสโก้ นะ ตึกกรุงเทพมหานครตึกกรุงเทพประกันชีวิตอืมอู้กำลังสร้างก็มีครับผม นี่กำลังสร้างกำลังทำกำลังก่อสร้างก็เยอะ กำลังทำอยู่ก็มีนี่ติดไฟแดงอีกแล้วครับ น้องเอ้ยผู้อยู่บ้านเนาะอย่าอยากมาอยู่เด้อกรุงเทพเลยวุ่นวายอีนี่ไฟแดงกันไร คนก็เยอะแต่สำหรับที่คนเขาอยู่กรุงเทพแล้วเขาก็ ชินแล้วครับผม แต่อย่างเราเข้ามาใหม่นี่ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่หรอก อืม บรรยากาศ ข้างๆนี่ก็ตึกอะไรนี่คุณ จอฟุตบอลโลก ฟุตบอลไทยครับเย็นนี้แน่นอนไทยเวียดนาม หนึ่งทุ่มครึ่ง เออที่สนามมหาลัยธรรมศาสตร์รังสิต เนี่ย
มื้อนี้เหรอ
วันนี้ดิ เตะวันเนี้ยทุ่มครึ่งธรรมศาสตร์รังสิต อาจจะชวนไปดูอยู่บัตรเต็มแล้ว บัตรก็ขายหมดแล้ว ฟุตบอล fever ช่วงนี้แรงบอลไทย พี่น้องได้ไปนำกันครับผมไปนำกันกับเสี่ยโอ เสี่ยโอพานั่งรถเข้าเมืองมื้อนี้ ชมบรรยากาศรอบๆเสี่ยโอพามา ไป เรื่อยๆไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆครับผม ผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็ชอบรถชอบถนนเหมือนเสี่ยโอก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง รถเบิ่งลานำกัน สวัสดีครับ